เห็ดระโงกขาว เบิ่งพี่น้องมันยังมีไข่หน่อยอีกจ้านี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพอกันอีกคือเก่าค่ะ แพรวพราวสาวอีสานกับหมกฮวกนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้กับพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง อากาศเป็นเอาๆเป็นตะเห็ดออกคักจ้า เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเลาะป่านำกัน มื้อนี้มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นซอยแพรวพราวกับหมกฮวกว่าสิได้เห็ดระโงกหรือว่าเห็ดอีหยังแน่นะคะ ไปกันเลยค่ะ
เห็นอีหยัง เที่ยอยู่นี่
มื้อนี้คนหลายคือเก่าพี่น้องแต่ว่า
นี่ตอนนี้
ว้ายมีดปลายมีดจิ้มแล้วบัดนี้ ไข่หนึ่งโอ้ยอยู่เทิงโพนพี่น้อง <laughs> เห็ดระโงกมาเกิดอยู่เทิงโพน จะมันงามพุ่นนะ มึงดูพี่น้อง มาอยู่นี่อีกไข่หนึ่งจ้า ว้าย งามแท้ เป็นสามไข่นำกัน หาอีกกัน นี่พี่น้อง ไข่ที่สี่ ว่ามันหมดแล้ว มีอีก
หาใคร
อันนี้ไข่ที่ห้า คุณนะ
โอ้วันไข่ไก่พี่น้อง
โอ้ย ว่ามันไข่เป็ดไข่ไก่อร่อย คุณ
งามครับ
โอ้ย สุดยอดเลย
ไปอีกแล้ว
พี่น้องไข่ที่หก
ไข่พี่น้องครับ พ่นเดียวนี่
<laughs> พ่นเดียวมึงดู ไข่ที่หกจ้าคุณนะ
อืมเจ๋งเป็นงาม
ว้าย
สำนีครับเมื่อวันบานบานพอดี
<laughs>
พออีกแล้วพี่น้องเพี่
เฮ้ยนะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาเฮ็ดอีก
โอ้ยอันนี้อันนี้เหยียบมันนะมึงเด้อ คุณน่ะ เบิ่งพี่น้องมันยังมีไข่หน่อยอีกจ้านี่เพิ่นบ่ แสดงว่าอันอยู่นี่สิมีเจ็ดแปดเก้าเก้าไข่ พี่น้องเบิ่งคนมือนี้ หลายขนาด เบิ่งนะจ๊ะ เต็มย่างสวนหน้าสวนหลังกันอยู่จ้ะ อืมไข่หน่อยๆหนึ่ง ไข่เห็ดระโงกมันดอกน้อยโอ้ย ถือกัน เงาไม้ โอ้โห วางกล่องไปเลยด้วยนี่พี่น้อง มันรกมากเลย ไข่บักไงพี่น้อง นะ
เอาบนก็เฮ็ดหางนกยูงเลยสีดำนะ กินได้อยู่บ่
เพิ่นว่ากินได้ไหมล่ะ
ฮะ
เพิ่นว่ากินได้ซั่น
ไม่ใช่เหรอ
เฮ็ดนาแหละ ดอกหนึ่งดอกบักไงพี่น้อง โอ้ย เกือบแม่นเคียแตก งามบ่จ้า พี่น้องคะเห็นแตะเข้าเจ้าเก็บ เก็บเห็ดระโงกอยู่หลืบหินอยู่กับศอกหินนี่จ้ะ อันนี้ดอกที่สองแล้วที่ใด ว่างว่างกล่องบ่ได้จ้ะที่มันต่างระดับ ไข่เห็ดระโงกขาว พี่น้อง <laughs> อยู่ใกล้ๆหลืบหินนี่แหละจ้า นะ โอ้ย ตรงนี้พี่น้อง ดอกใหญ่จ้าเบิ่งแน่ พูดน่ะ เบิ่งฝ่ามือเด้อ ดอกใหญ่อีหลีจ้า เอาหากบ่ได้ดอกเบิ่งส่ง ยังอยู่หลืบหินเด้อพี่น้อง จ้า เห็ดระโงกบาน โอ้อยู่ในหาย นี่มีอีกดอกหนึง เห็ดกอแดงดอกบักใหญ่ โอ้ยถุงมือก็บ่ได้ใส่ไว้เดี๋ยวนี้ อืมพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่งามๆ โอ้ อีพ่ออีแม่ไข่ พูดน่ะ พูดถึงพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้า สามไข่เต็มมือ มานี่อีก พี่น้อง เห็ดผึ่งสาดจ้า ดอกงามงามขาแข็งดี
แม่นบ่
สองดอก เห็ดผึ่งแดง
นี่หยัง
เก็บโลด โอ้ ดอกน้อยๆแต่ว่าขาบักใหญ่ ได้กินเห็ดผึ่งแดงแล้วมื้อนี้ โอ้พี่น้องเนี่ย เอาเก็บพี่โมกเก็บ จัดขาให้ หมูนี่ตั้งหลายพี่น้อง
กำลังสิขึ้นนะ
อืมกำลังสิขึ้นก็มี นี่ไง ทางนี้บัดนี้ โอ้ยเป็นเงานี่เนี่ย ดูนี่ ปลุกไว้ปลุกไว้ ทางนี้อีกจ้า ดูนะ ขาหักเคลียร์ นี่อีก
เอารถบน
เห็นเอารวดนี่มันไงแล้วนี่อืม พี่น้อง เห็ดระโงกขาวคู่นี่คืองามแท้จ้า นี่ อุ้ย หลุดมือ นี่ โอ้ยดอกกำลังงามพี่น้องเลย ว้ายหัวหักอีกแล้วมึงดูล่ะ โอ้ย
บ่มีดเว้ย
หักตลอด เป็นไงพี่น้อง งามบ่จ้า มีไข่มันพร้อมเด้ ไข่มันอยู่นี่ ต้องระวังพี่น้องเก็บเห็ดอันนี้หัวหักไว้ขนาด
เดี๋ยวมันเดินบ้วนไปไม่รู้
โอ้ พี่น้อง พูดนะ โอ้ สามดอก
เฮ้ยบ่แม่น
เห็ดผึ่งแดง ขายาวยาวดอกนี่ งามพร้อมจ้ะ พี่น้อง พี่น้อง นี่ไง ดอกกำลังงาม อยู่ใกล้ๆกันมีอยู่สี่ดอก
หน่อย
เออมันกำลัง ปลิดปลัดเลย อยู่นี่อีก โอ้โหไม่เล็กนะจ๊ะ จุ่มเดียวพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้ๆกันจ้า พี่น้อง มีสองดอก ดอกน้อยก็เอา โอ้ยเน่นหน่อย <laughs> ระโงกเหลือง สองดอกพี่น้อง
มีดอกนึง
เห็ดระโงก เห็ดระโงก มื้อนี้เจอเห็ดระงากหลายๆพี่น้อง อืม ดอกงาม โอ้ ดอกเป็นตาหักเนาะ ไข่ไก่ดูพี่น้อง <laughs> ว่ามันไข่ไก่ พี่น้อง มีไข่หน่อยน้ำ เอาโลดอะ ได้อยู่จ้า ดอกงามงาม ดอกงามแท้ ดอกบักใหญ่
พ่ออาจารย์ที่วัด
มีมีลูกอีกอยู่ โอ้ย มันมีอันนี้น้ำตัวนี้นะ นี่ ไข่เห็ดระโงกเหลือง
เดี๋ยว เดี๋ยวบานนั่นเนี่ย ห่วง
พี่น้องเบิ่งอันนี้จ้ะ บ่ปากบ่เว้าบ่ติง นี่บ่เพิ่นอยู่จังสิบ่อึงนี่ เออ
โอ้ย
มันยามฝนบ่ตกเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งแหน่จ้ะ <laughs> เอาบ่กวนแล้ว พี่น้องเอ้ย สิไปต่อได้บัดนี้ โอ้ ดอกนี่ มาเก็บขี้เก่าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ก็ยังได้อยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย โอ้มึงดู มันมักออกมาแบบนี้
โอเคเนี่ย
โอ้ยแมน โอ้ยเตะดอกเห็ดระโงก
อืม
มันมีสี่ไข่แต่ว่าไข่มันมีไข่หน่อยนำจ้ะ ดอกกำลังงาม โอ้ยพี่น้องมึงโมนี้ดูปะนี่ สี่ดอกจ้ะงามคัก งามแห้งพี่น้อง ถึงจะน้อยแต่ว่างามจ้าพุ่นน่ะ โอ้ยงามโอ้ สวยๆอันนี้ละแกงแซ่บพี่น้องเอ๋ย แกงละ พี่น้อง เห็ดระโงกหมู่นี่จ้ะ มามามา ดอกเลี้ยง แต่คนคือบ่เห็น
อืม ไม่เห็น
ห้าดอกค่ะ อืม โอ้นี่ห้าดอกจ้ะ งามคักพี่น้อง
What up? What? เฮ็ดเผิงเขา
บ่แมน บ่แมน
แม่นรถเป็นหยัง
ลืมมีดบังไว้รถ <laughs> บ่ได้เอามีดมานี่ ว่าสีออกแล้วพี่น้อง เบิ่งเอื่อยได้ไข่ <laughs> เอาเก็บแม่
มันแม่น เห็ดอิหยังวะเอาแกะเบิ่ง
ละโงก
สีขาว
ละโงกขาว
ตัวเอื้อย
จ้าพี่น้องออกโคกมาแล้วบัดที่นี่ มาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง เห็ดระโงกพุ่นนะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องไข่ก็มีจ้าพุ่นนะมีแต่ไข่ใหญ่ๆ ละโงกขาวโงกเหลืองอันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผิงแดงทั้งรุมก็มีด้วยจ้ะทั้งรุมก็จะเป็นพวกเห็ดเผิงหวานเห็ดนกยุงนะจ้ะเต็มเลย ทั้งนี้ก็ คือกันเห็ดร่วมไปหมด
เน่นหน่อย เน่นหน่อย
อันเน้นหน่อย
เมสซี่อยู่ไสวะ อันนี้เมสซี่
คุณน่ะ ให้เบิ่งเงินไข่นี่ไข่ละโงก อู้อีพ่ออีแม่ไข่ละโงกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่จ้า คลิปนี้ มาหาเห็ดมือนี่ มักอีหลีเนาะ <laughs> แต่สะอ่อนคลิปที่แล้วกันอย่าลืมไป เบิ่งย้อนหลังกันเลยเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่เบิ่งจ้าเห็ดระโงกหลายหลายรอบนี้ก็หลายคือเก่าจ้าเอาสำหรับคลิปนี้กะผู้ใดมัก คลิปเก็บเห็ดกะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้นำเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ